เมื่อลูกเริ่มโตสองขวบไปแล้ว เป็นวัยที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องของนิสัย โดยเฉพาะการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง อยากให้พ่อแม่ที่มีลูกตั้งแต่สองขวบดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ ทุกคนเห็นภาพพัฒนาการรวมๆของลูกเราชัดเจนก่อนค่ะ บ้านที่มีลูกอยู่ในเด็กวัย สองถึงห้า ขวบนะคะ จะเริ่มสื่อสารได้เข้าใจมากขึ้น มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อยากทำอะไรเองเป็นมากขึ้น ทำตามกฎระเบียบได้ แต่ยังไม่เข้าใจถูกผิดเท่าไหร่ แสดงพฤติกรรมอารมณ์รุนแรงมากขึ้น คราวนี้นะคะ มาดูกันว่าการดุลูกให้ได้ผลดีนั้น มีวิธียังไงบ้าง สามวิธีดุลูกให้ได้ผลเมื่อพ่อแม่ต้องดุลูก เทคนิคสามัญประจำบ้าน หนึ่ง ดุลูกด้วยความจริงจัง พ่อแม่ต้องจริงจังกับการดุค่ะ โดยแสดงออกจากสีหน้า น้ำเสียงที่ใช้ต้องเด็ดขาดจริงจัง เพื่อให้ลูกรับรู้และเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ปกติเหมือนเดิมนะ ให้ใช้คำพูดประมาณว่า ไม่ควรทำนะ แทนคำพูดว่าหยุดนะ ไม่ได้นะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ บ้านไหนที่ลูกยังเล็ก อาจจะกังวลว่า โอ้ ลูกยังไม่เข้าใจคำพูด หรือว่าเหตุผลที่บอก คุณพ่อคุณแม่คะ ถึงแม้ว่าลูกจะยังเล็กนะคะ แต่ลูกเนี่ยเขาสามารถรับรู้ถึงความจริงจังของคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ สอง ดุลูกตอนเกิดเรื่อง คุณพ่อคุณแม่คะ พื้นฐานของเด็กเล็กๆเนี่ย เขาจะจดจำอะไรโดยที่เขาไม่ตั้งใจไม่ได้ค่ะ และจะจำอะไรที่ไม่ซับซ้อนเหมือนเด็กโตนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราสอนเด็กเล็กๆเนี่ย เราถึงต้องคอยพูดช้าๆ พูดซ้ำ เน้นน้ำเสียง และใช้คำง่ายๆ เวลาดุลูกก็เช่นกันค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดุตอนเกิดเรื่อง ถ้าเราไม่ดุตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผลนั่นเองค่ะ เพราะเวลาที่ผ่านไปแล้ว แล้วเราเนี่ยย้อนมาพูดกับลูกนะคะ ลูกของเราเขาอาจจะเอ่อนึกไม่ได้หรือว่าจำไม่ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่พูดถึงเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาม ดุลูกสั้นๆ ไม่ยืดเยื้อหรือบ่นยาว เวลาที่เราดุลูกเนี่ย เราจะต้องดุแบบสั้นๆ ไม่ดุลูกยืดยาว ไม่เอาเรื่องเก่าผสมเรื่องใหม่ หรือบ่นแบบไม่จบสักทีนะคะ หรือบ่นลูกทุกครั้งที่ลูกทำอะไรไม่ตรงกับใจของเรา แบบนี้ไม่เอานะคะ เพราะว่าการดุลูกเนี่ยมันก็คือการทำโทษลูกแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้ดุลูกสั้นๆ ดุแล้วต้องไม่อารมณ์ค้าง จนกลายเป็นเรื่องเครียด เพราะว่าจะส่งผลไม่ดีต่อเรื่องความรู้สึกของลูก จนมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ ความเชื่อใจของลูกกับเรานั่นเองค่ะ
ไหนเธอเจ็บตรงไหนไหนบอกหน่อยสิ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
คุณพ่อคุณแม่คะ และทั้งหมดนี้ก็คือ สาม วิธีดุลูกให้ได้ผลดี ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมีความแตกต่างกัน ให้พ่อแม่พิจารณาได้ตามความเหมาะสมว่าข้อไหนใช้กับลูกในเรื่องไหนค่ะ และก่อนดุลูกนะคะ ท่องคาถานี้ไว้ค่ะ ใจเย็น เข้าใจลูก จะช่วยให้เรานั้นดุลูกน้อยลงค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อลูกร้องไห้งอแง เราไม่จำเป็นต้องจบด้วยการดุเสมอไป ให้เราเลี้ยงลูกแบบเข้าใจ และเข้าถึงที่มาของอารมณ์ไม่ดีของลูกนะคะ ว่ามาจากเรื่องอะไร เป็นอะไร เพื่อที่เราจะได้เลือกวิธีจัดการลูกได้ถูกต้อง แต่การที่เราเลี้ยงลูกแบบไม่ดุเลย ใช้วิธีโอ โทษคนอื่น โทษสิ่งของ โทษลม โทษฟ้าแบบนี้นะคะ ลูกก็จะเป็นเด็กไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจ มีความอดทนน้อยกว่าเด็กในวัยเดียวกันค่ะ ฝากทิ้งท้ายก่อนจบคลิปนะคะ คาถาประจำใจก่อนดุหรือลงโทษลูก คือใจเย็นและเข้าใจลูก Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ